เช้าวันที่ 4 นะครับเนาะกันยา 2568 ครับผมอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 348 บริเวณนี้ก็คือยูเทิร์นอันตรายของอำเภอโนนดินแดงนะครับเนาะพี่น้อง หลังจากฝนตกเมื่อวานเบิดมื้อนะครับเนาะการจราจรหรือว่าอากาศบ้านโน้นก็โอเคนะครับเนาะเย็นสบายดีนะครับเนาะแต่ว่าตรงนี้ครับจุดยูเทิร์นตรงนี้รถหลายหลายเด้อพี่น้องเลยตอนเช้าๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่น้องเขาหลั่งไหลกันพาลูกพาเต้าข้ามไปทางโน้นไปโรงเรียนนะครับเนาะอาจารย์ในการระมัดระวังกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับระมัดระวังกันจักหน่อยครับรถหลายครับ แมวจังไรก็ ขอให้ปลอดภัยแล้วกันครับเนาะค่อยๆไปนะครับเด้อรถหลายครับข้ามถนนนี่พลอยแม่เอ้ย หัวแต่เห็นมือนี้รถหลายแท้ๆครับหลายแท้ๆครับเอาให้ข้ามไปก่อนให้ข้ามไปก่อน มื้อนี้วันที่4นะครับเนาะ4กันยายน2568ครับทางหลวงหมายเลข348อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ